ผู้ชมนะครับผมทางบ้านนะครับเนาะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอปอนะครับผมครับวันนี้โอปอจะพา พ่อแม่พี่น้องนะฮะหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาตามแนวทางนะครับของหมอดูตาทิพย์นะครับ นะฮะว่างวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพ่อหมอจะมีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตัวไหนบ้างนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อหมอนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อหมอดูตาทิพย์กันครับผมเชิญไปพร้อมๆกันครับ มาถึงสะดุดตาเลยนะฮะหมอดูโอ้ป้ายหมอดู
โอ้มาฮอด เป๊ะเลยแหม่ไปแหม่
ครับ
งามขนาดเลย
สวยครับสวยติดข้างหน้าใช่ไหมครับพ่อติดตามถนนนี่นะฮะนะ
อืม เลขท้ายเจ็ดเก้าสี่ผลด้วยนะพี่น้อง
ครับผม
เด็กไปมาใหม่ได้อพี่น้อง
โอ้ป้ายไม้คืองามแต่พี่น้อง
<laughs>
โอ้
สังเกตเลย
ครับพี่น้อง เอฟซี
บ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายซ้ำหัน อันคือได้ข่าวดีว่า เอฟ ซี บ่ค่ะเฮ็ดป้ายมาให้บ่คุณพ่อ
แม่น
ทางใดล่ะพ่อ
ในอุดร
ในอุดรในเมืองอุดรนั่นนี่
แม่น
โอ
เพิ่นมาฝากว่าซั่น
้ ก็ถือเลขบ่พ่อ
เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิหมานตัวจังสิเฮ็ดมา เลขดวงเขาเจ้า
โอ้เลขดวง
โอ้เพิ่นหมานเพิ่นหมาน
โอ้เลขดวงนี้หมานคักเนาะ
ดวงไผดวงมัน
ครับผม
อืม เฮ็ดมาสองป้ายเลย
มัน
พ่อเสียไปติดทางหน้าทางเข้าบ้านบ่
มัน มันสอนสอนสี่คนละทางนี่มันอยู่สองด้าน
อืม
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 สองสี่คนละทางสองฝั่ง
อืม
ด้านนี้สิไว้หน้าไปตะวันออก
ครับ
สอนที่ชี้เข้าไปที่ใต้
ครับ อืม
ด้านทางนั้นสอนอยู่ทางทิศ
ครับขอบคุณครับ
มันสอน มันต้องสี่คนละทาง เอาเอาฝันก่อนเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้มาถึงได้ฝันเลย
เลขออกแล้วแล้วโอ้ยเจ็บขิ้งหลายเลขว่าเขา
<laughs>
เปลี่ยนหม่องนอนกันนะว่าสัน
ว่า
กลับไปนอนพุ่น โซฟาทั้งพุ่น
อืม
นอนบ่ทันได้พอเที่ยงคืนซ้ำกลับไปขึ้นของเก่าแต่แม่มานอนหยังทั้งนี้ว่าสันเอา
ครับ อืม
อืมมาบอกคักแต่บัด
สร้างเป็นแต่หันนี่ว่าสัน ผู้รู้พี่เลขกันเอาเปลี่ยน หม่องนอนมันสร้างเปลี่ยนแต่หันนี่บ่ให้เปลี่ยน ก็เลยกลับมานอนของเก่าเลยฝันว่าได้งมหอย
อืม
งมหอยหอยปัง
หอยปังเหรอวะ
หูจักว่าบ้านเฮาว่าหอยปัง
ครับ
อืม
ตีนไปต่ออยู่ในน้ำต่อตีนพ่อแล้วก็งมเอางมเอาสันหอบเอา
อืม
อ่าเท่านั้นละแปดห้า
อืม
แปดห้า
แปดห้าพ่อ
อ่า
แม่น
คืองุ้มหอยบ่พ่อ
แม่น
ตีเป็นแปดห้า
พ่อนี่เป็นคนงุ้มเอง
งมเอง
ได้ขึ้นมาหลายบ่ค่ะ
โมได้จนหอบยังว่า
หอบเอา
แม่นนั่นอยู่ในน้ำ
หอยนี่เป็น
เป็นหอยปัง
เป็นแปดบ่พ่อ
แม่น
พ่อเป็นห้าบ่
อ่ะ
มือเป็นห้าจั่งซี้บ่
กระเทียมมือตัวหอบเอาเนาะ
โอ
กระตีนต่อตรงนี้แหละ
้
ตีนมีเป็นหยังบ่ เป็นหา
อืม ยินจะเป็นหายด้วยนะพ่อเนาะ
แม่นแปดห้า หาเลขว่างหันบ่เข้า
ตีช่วยกันเบิ่งเนาะ
เอ่อเลขสี่ หกห้า
สี่หกห้า
แม่น
สามตัว
ตามต่อบ่พ่อ ลงมาใหม่
ฝัน เออบ่โอ้ยตัดพูดแล้วคุณบอก
งวดก่อน งวดก่อนเนาะ
แม่นหมดก่อน ฝันมากก็ได้ตัวนี้แล้วไปแต่บอก
อืม
เขาบอกให้ขึ้นของเก่ามันก็จะเรียกตัวนี้ตัว
มันบอก
สี่หกห้า
สี่หกห้า
แม่น
โอ้ฝันว่าเขาให้เอาของเก่ามาคืน
อืม
บ่แม่นให้กลับขึ้นไปนอนของเก่า
โอ้ให้กลับไปนอนนอนหมองเก่า
อ๋อให้คำเป็นของเขา
เออ
อืม
โอ้ก็ให้คือว่าเอาอย่าลืมเลขเก่าจั่งซี้บ่พ่อ
จิบไปสั้นตัว
สี่หกห้า
เลขตัวเก่านี่สี่หกห้า
สี่หกห้า
ซื้อเอาปลาเหลียงเลยเนี่ยนะ
งามอยู่เด้ล่ะพ่อ
ชื่อไป สี่หกหาพี่น้องว่ามา
งามอยู่เด้ล่ะเนาะ
ครับ
เรียกงามเรียกงามงาม
งามเลย คักคือหยังนี่
คักคือหยังนี่เนาะพ่อเนาะ
อืม
สี่หกห้า
เนี่ย
สองตัวกับแปดห้า
อืม
เป็นผู้ชายมาบอกขึ้นขึ้นไปนอนของเก่าว่าซั่น
ครับ
โอ้ย กูฝันนอนบางนี้คือบ่คิวแท้เพิ่นว่าฝันได้
อืม
บ่ก็เลยหนีไปนอนพุ่น
ครับ
เอาละครับพี่น้อง
อ่ะคือโทรไว้แต่พี่น้องบาดนี้
เตรียมของเลยพี่น้อง
รับใจบอกว่า
แม่น
เอฟ ซี คุณพ่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแปดห้า
ว่ามีแขกบ่
งวดนี้แปดห้าครับสี่หกห้าสิ
แม่น
อันงวดนี้ลูกดวงมาเบิ่งดวงไปพ่อ
มาแล้วเด้
มาหลายแล้วมา
บ่มาผู้เดียวนั่นจานเดียว
ที่มื้อบ่อันแต่เลขออกมานี่
โอ้มาซุมื้อแล้วว่านเจ็ดแปดคน
จ้า คือสิถามว่าเลขดวงมาแห้งน่ะตัวใด ออกดีดีเด้เลขดวงดีของเพิ่น
อืม
เลขเขาเจ้าชีผู้เขาเจ้าดวงดี
อืม
มันเป็นเลขคล้ายๆตัวเก่าใกล้ๆกันหกแปด
หึ แบบใดบ่
หกแปด
หกแปด
แมน
เลขดวง
ตู้เดียวเลยบ่พ่อเลขดวง
แม่น
ไปซื้อขึ้นซื้อลงเอาตัวแปดห้ากับหกแปดพอเนาะ
อื
เลขดวง
แปดห้าแปดหก
ม เลขดวงหกแปดนะครับ
คนดวงดีแมันบ่พ่อคนสิถือเลขแมันบ่นี่
แม่น แม่น
หกแปด
แต่ว่าถือสูงวัดได้แหละ
อืม
โอ
อืม
้
ผู้นี้บอกว่า
แม่น
อืม
เลขดวงนะครับผมหกแปด
เอามันคือสิ ใกล้ตัวเก่าแท้ว่าซั่นแล้วก็ ตัดบ่ได้เพราะเป็นเลขดวงเขาเจ้า
อืม
อืมตัวเดียวเนี่ย
แม่น
เขียนเป็นเขียนไปเนาะ
เลขคนดวงดีนะพ่อเราสิจำไว้ได้เด้เพราะว่าออกตลอดเลย
อืม
บ่หันกับลูกดวงถือดวงเจ้าของ คือ เอฟ ซี มาเบิ่งดวงนี่ก็สิได้เลขดวงไปพร้อมแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นเลขดวงเขาเจ้านั่น
โอ้จะได้
ก็ยังบ่รู้เด้แต่ออกศูนย์สามออกซุ่มมันเจ้าของบ่ใกล้
อืม
เขาเจ้ายังโทรมาเด้อ หมายขอหมายเลขบัญชีว่าซั่นเอ้า
อืม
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 เจ้าไปเฮ็ดหยังว่าซั่นเอ้า
บ่รู้
บอกเลขมาถูกกันเด้เอ้ามันจะบอกเลขดวงเขาเจ้าเนาะ
อืม บอกเลขดวงก็เจ้าดิ
บอกเลขถูก
ก็จะกระจดไว้แล้วว่าเนาะงานเลขดวงก็เจ้าเนาะก็จะ
คือ
เขาเจ้าก็ซื้อของเขาเจ้าเนี่ย
กระโศก อืม
คนดวงดีเนาะ เพิ่นกันมาเบิ่งดวงเพิ่นก็เลยได้เลขดวงกลับบ้านไปซื้อแต่เลขดวงเจ้าของ
แม่น
ครับ
จนได้ถวายป้ายเนาะ
โอ้
ป้ายหมอดู
โทรโทรมาดูก็ได้ใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
จากจะไกลที่ไหนโทรมาดูก็ได้มาโทรมาเลย
อันนี้ละป้ายนี่มันเป็น ไอ้สองเจ็ดกับสองแปดเขาเจ้าไปซื้อซื้อ
โอ้
อืม
ให้สองเจ็ดสองแปดงวดเมื่อกี้นะพ่อเนาะ
เออเลขดวงเจ้าแม่
อ๋
เลขดวงเขา
แม่น
อ
แต่ว่าบ่ได้ให้ทางช่องเนาะ
ครับไม่มีครับทางช่อง
บ่บ่
เพิ่นเลขดวงเพิ่น
บ่แม่นเลขเจ้าของ
เพิ่นเลขดวงเพิ่นจิ
อืม เลขดวงเพิ่น
เพิ่นมีโชคเพิ่นก็เลยเฮ็ดป้ายมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแถมเบอร์โทรมาพร้อม เขียนเบอร์โทรชัดเจนเลย
เขาถือเลขดวงเขาก็ถือสามสองตัวเนาะ
แต่ว่า มันใจอยู่ที่เลขงวดนี้เลขตัวมันบอก
อ่า
ตัวไหนพ่อ
สี่หกห้า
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 มันบอกให้มานอนของเก่ามันก็สิเรียกตัวเก่าตัวเนาะ
อืมคือเมื่อคืนคุณพ่อใหญ่ที่นอนบ่ค่ะเป็นไปนอนอยู่ไสพ่อเมื่อคืน
อืม
นอนอยู่พุ่นโอ้ยหัวไปทางพุ่น ปกตินอนอยู่นี่โอ้ยหัวทางนี้ ฝันบ่คิวแท้ว่าซั่นอย่างมาหาตัวคนนี่หนีไปนอนหม้องใหม่ จังได๋บ่รับไปบ่โดนน่ะ ลูกแม่ไปนอนของเก่ากลับไปของเก่าพุ่นแม่ว่าซั่น
อื
อืม
ม
ผู้ชาย
อืม
ผู้ชาย
ผู้ชายมาบอกผมว่า
แม่น
ฝัน
มาปลุกเรื่อย
อืม
นอนก็ปกติมันตีสองกว่าตีสามตื่น คันแล้วรอตีสามมาปลุกเขาโลด
อืม
ลูกแม่สวยแล้วก็ว่า
อืม
เลยลุกสมือล่ะ
อืม
เป็นภูมิเนาะ
คันที่เว้าย่านไทเฮียนไทลูกหลานย่าน
ย่านเขาย่าน
แม่น
ฝันฝันนี่ฝันรอบเดียวบ่พ่อ
แม่น มันบอกคักๆดิสี่หกห้า ว่ามัน
คือมั่นใจตัวนี้เลยนะพ่อสี่
ห้า
แม่น
หกห้าเนี่ยครับ
ทั้งไหนมันก็บอกให้กลับไปนอนของเก่าตัวเก่าตัวเด็ก
ครับผม
ตัวนี้ล่ะ
อืมสี่หกห้านะครับผมสี่หกห้า
สิว่าให้ตัวอื่นอีกเลยคักๆแล้ว กลับมานอนแล้วฝันได้ไปงมหอยได้มันจะถือตัว
โอ
อื้มงุ่มบักหอยนี่ต้องในตีซอยกันเด้พี่น้อง
หอยหาหอยหกคือเก่าหอยกับหก
อ่า
แล้วก็เลขกับหกหาอยู่แล้ว
สี่หกห้าอีกแล้วนะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อเทิงเอามือจับเทิงเอาตีนเคลียร์ติใน
ส่วน อืม
เออมันอยู่ในน้ำเนาะหอยน่ะ
ความฝัน แท้ได้บอกปูหันเบิ่งหลวง
แนวทางนะครับผมของพ่อหมอดู
วายมิจะ
วันพระ
ตาทิพย์นะฮะ
เฮ็ดในนี่เห็นบ่เนี่ย
เอ้าพ่อไปเฮ็ดหยัง
ครับผมมีแปดห้ากับสี่หกห้านะครับผมดวงมาแรง
อุบัติเหตุตัว
คือเบิ่งหลวงวันพระอันบ่นี่
ก็คือหกแปดนะครับผม
แม่น
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้า
นี่คือเหตุผลเลยล่ะ
รถเสียสองคันแล้ว
ชอบคลิปนี้อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์
ไปเกิดอุบัติเหตุ
เป็นกำลังใจให้กับ
มันติดผู้
คันหนึ่ง
ทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้
บ่ปู
แม่น
ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
คันหนึ่งใส่เสาไฟแล้ว